มรสุมเนี่ยมีเข้ามาเยอะทีเดียวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยก็มีกำลังค่อนข้างแรงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคกลางแล้วก็อ่าวตังเกียด้วยค่ะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งก็ขอให้ระวังอันตรายนะคะจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากแล้วก็ฝนที่ตกสะสมด้วยซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มนะคะรวมทั้งต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันค่ะมีกำลังค่อนข้างที่จะแรงนะคะโดยทะเลอันดามันตอนบนเนี่ยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างเนี่ยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรสำหรับอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงเนี่ย 1-2 เมตรนะคะใครเนี่ยตอนนี้งดเที่ยวทะเลก่อนนะคะบริเวณทางอ่าวไทยเองเนี่ยคลื่นสูง 1-2 เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรก็ขอให้ชาวเรือนะคะบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนเนี่ยควรที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 26 พฤษภาคมนี้ ขณะเดียวกันค่ะเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวเบงกอลได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะคะในขณะนี้มีความเร็วเนี่ยเป็นความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนทางตะวันออกด้วยความเร็วประมาณ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้นะคะมีแนวโน้มจะมีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนด้วยในระยะต่อไปและคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณด้านตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดียและประเทศบังกลาเทศในช่วงระหว่าง 26-27 พฤษภาคมนี้อาจส่งผลกระทบนะคะทำให้เกิดฝนตกหนักทางจังหวัดฝั่งตะวันตกของไทยก็ขอให้ประชาชนนะคะติดตามการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะคะต้องบอกว่าพายุเนี่ยของ บริเวณอ่าวเบงกอลเนี่ยจริงๆไม่ได้กระทบโดยตรงกับประเทศไทยแต่มีผลให้ฝนตกหนักนะคะต้องระวังทางด้านตะวันตกของภาคเหนือก็คือตากแม่ฮ่องสอนภาคกลางเนี่ยกาญจนบุรีราชบุรี4จังหวัดนี้คุณผู้ชมต้องเฝ้าระวังนะคะย้ำอีกทีตากแม่ฮ่องสอนกาญจนบุรีราชบุรีต้องระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็เรือเล็กเนี่ยควรที่จะงดออกจากฝั่งในระยะ 3-4 วันนี้ก่อนส่วนอีกคำเตือนหนึ่งคือจริงๆมันมีคำเตือนก่อนหน้านี้เรื่องของพายุในส่วนของมหาสมุทรแปซิฟิกแต่ตรงนี้ต้องบอกแบบนี้คืออันนี้เขาออกมาบอกแล้วว่ามันเกิดขึ้นบริเวณตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะคะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วก็แรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้วก็กำลังทวีความรุนแรงเนี่ยเป็นโซนร้อนในระยะต่อไปแต่ไม่ได้เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยพายุลูกนี้ไม่ต้องเฝ้าระวังกันมากไม่ได้กระทบใด คือมีการประกาศออกมาแล้วค่อนข้างที่ประชาชนตื่นตระหนกที่อาจจะมีพายุถึง2ลูกที่จะมากระทบกับประเทศไทยแต่พายุในอ่าวเบงกอลเนี่ยมีผลแน่นอนอย่างที่บอกไป
มีผลกระทบทางอ้อม
แต่มหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบอะไรมากนักใช้คำนั้นแล้วกันนะ
ใช่